สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนศรรามแท็กทีมน้องวีจิอวดสเต็ปโยกเบาๆคุณพ่อมุมนี้ดูมุ้งมิ้งน่ารักถึงแม้ว่าจะต้องทำงานหนักแค่ไหนแต่นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ก็ไม่เคยที่จะละเลยหน้าที่ของความเป็นพ่ออีกทั้งยังแบ่งเวลามาให้ลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องวีจิจนมักจะได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของคู่นี้อยู่เสมอล่าสุดหนุ่มศรรามก็ได้ชวนน้องวีจิมาโชว์สเต็ปการโยกเบาๆไปตามเสียงเพลงซึ่งบอกได้เลยว่าลูกสาวนั้นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆที่สำคัญยังทำท่าทางตามคุณพ่อได้เป๊ะสุดๆจนต้องขอปรบมือให้อย่างรัวๆและงานนี้นอกจากแฟนๆจะโฟกัสที่ความน่ารักของพ่อลูกคู่นี้แล้วหลายคนยังอดแซวไม่ได้ว่าหนุ่มศรรามในเวอร์ชันนี้ช่างดูมุ้งมิ้งละมุนต่อใจมากเลยทีเดียว
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก The League ขอบคุณครับ